สวัสดีครับผมเนี่ยก็อยู่กับหน้าเว็บไซต์ KMM-TH ตรงนี้ก็จะมาสอนใน episode ของ IG หรือ Instagram นะคลิปที่แล้วผมก็สอนในเรื่องของการ ปั๊มหัวใจของ Instagram ไปครับผมก็จะมาสอนการปั๊มคอมเมนต์นะครับนะ แล้วก็มาที่เว็บไซต์นี้ก่อนเลยแล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับนะผมขอพี่สมัครเลยกันเนาะก็กดคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับทีนี้ก็ใส่ชื่อใช้งานนะครับแล้วก็อีเมลเนาะรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านในการสมัครนะครับสองช่องนี้ก็ติ๊กเป็นเลขถูกแบบนี้ทั้งสองตัวเลยเนาะ แล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับส่วนผมก็สมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ให้แล้วใส่ครับชื่อใช้งานที่จะสมัครไปเนาะแล้วก็กดลงชื่อใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาล็อกอินเข้ามาหน้าต่างเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็หาที่เลือกหมวดหมู่ตรงนี้ก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ YouTube เนาะ TikTok Instagram แล้วก็ Twitter ก็สามารถเลือกใช้บริการกันได้เนาะแต่ผมก็จะมาสอนในเรื่องของ IG ก็กดไปที่ IG บริการแนะนำตรงนี้นะครับหรือว่า Instagram บริการแนะนำเนาะกดเข้ามาแล้วก็เลือกคำว่าบริการครับก็มีส่วนของ บริการให้เราเลือกมากมายนะทั้งติดตามนะครับ แล้วก็การกดไลค์การปั๊มหัวใจการปั๊มวิวเนาะ แล้วก็ปั๊มคำการปั๊มคอมเมนต์แล้วก็ปั๊มแชร์นะครับก็จะเลือกการปั๊มคอมเมนต์แล้วกันนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปที่ Instagram หรือว่า IG ของเราเนาะก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการปั๊มนะครับ ผมก็เป็นเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันเนาะแล้วก็กดคัดลอกลิงก์เข้ามาได้เลยเนาะ Instagram ครับที่เพื่อนๆต้องการปั๊มก็ดูดีว่ามันเปิดเป็นสถานะหรือยังเนาะก็เปิดเป็นสถานะให้เรียบร้อยนะก่อนปั๊มแล้วก็ก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับถ้าไม่เปิดเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นบัญชีส่วนตัวเนาะถ้าเปิดเนี่ยมันก็จะสามารถดูเข้าไปดูครับข้อมูลได้เนาะทั้งรูปภาพทั้งข้อความที่โพสต์ไว้มันก็จะขึ้นหมดเลยเนาะ แล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกมาได้เลยครับตัวนี้ก็ลิงก์ดูดีว่ามันเต็มหรือว่ามันขาดเกินหรือเปล่านะต้องเป็นลิงก์เต็มแบบนี้เท่านั้นเนาะอย่าให้ขาดอย่าให้เกินครับแบบนี้นะตัวนี้ถ้ามันขึ้นแบบนี้มันก็จะไม่ได้ครับต้องเป็นลิงก์เต็มแบบนี้เท่านั้นเนาะ พอคัดลอกมาเรียบร้อยแล้วก็มาใส่คอมเมนต์ที่เราการปั๊มเนาะตัวนี้ก็คอมเมนต์ขั้นต่ำอยู่ที่10เนาะแล้วก็พิมพ์เลยครับนี่ผมก็เป็นรูปแมวเนาะผมก็จะพิมพ์ให้ดูแล้วกันเป็นการยกตัวอย่างเนาะ ก็เป็นการยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันแล้วก็คัดลอกให้มัน10เนาะแล้วก็ใส่จำนวนถึง10ครับปริมาณขั้นต่ำในการปั๊มเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้น10เรียบร้อยแล้วแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเคตอนนี้ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณเรียบร้อยนะเรารอระบบทำการ ปั๊มคอมเมนต์ให้เราสักครู่นะตอนนี้ก็สังเกตว่ามีคนเมนต์ประมาณ3คนเนาะ3คอมเมนต์ประมาณนี้นะครับ ก็ใครแนะนำครับก็ใครที่อยากจะทำการตลาดอยู่ใน IG นะอยากจะเพิ่มคอมเมนต์แบบนี้ก็ว่าเป็นการขายของขายเสื้อผ้าเนาะก็สามารถมาเพิ่มคอมเมนต์ประมาณว่าสนใจครับอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้เนาะตัวนี้ก็ถือว่าราคาถูกด้วยนะครับเนาะ สอนการเติมเงินนะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่มียอดเงินในการปั๊มตรงนี้แล้วก็กดคำว่าการเติมเงินตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีอยู่ ช่องทางให้เราชำระเงินอยู่4ช่องทางนะมีทั้งสแกน QR Code ทุกธนาคารครับแล้วก็ TrueMoney Wallet อังเปา Wallet แล้วก็ใครที่ไม่มีบัญชีประเทศไทยก็สามารถเติมเงินค่าผ่าน US ดอลลาร์ได้ตรงนี้เนาะ การเติมเงินต่างประเทศนะครับ ตอนนี้รอระบบการปั๊มคอมเมนต์ให้เราสักครู่เนาะ ใครที่มีปัญหาการเติมเงินครับแล้วมีปัญหาในการสั่งซื้อออเดอร์ไม่ขึ้นหรือขึ้นช้าเนาะอยากจะสอบถามด้วยอยากติดต่อแอดมินก็สามารถมาติ๊กคำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อผ่านไลน์ครับ add ไลน์ครับ @KMM-TH นะมีแอดนำหน้าด้วยครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะ ตรงนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ไปแล้วก็สแกน QR Code สามารถคุยกับแอดมินโดยตรงได้เลยนะ แต่ใครที่มองหาอยากเป็นตัวแทนของเว็บไซต์ก็มีรูปตัวแทนมาเนาะตรงนี้ก็สามารถคลิกไปดูได้ครับเนาะ นี่จะเป็นการกรอกแบบฟอร์มเพื่อสมัครสมาชิกเป็นตัวแทนของเว็บไซต์ KMM แล้วก็สามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้ว่าจะ มีประโยชน์อะไรบ้างเนาะก็มีรายละเอียดบอกทั้งหมดครับก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ก่อนเนาะ วิธีสมัครก็คลิกเข้าไปที่แบบฟอร์มตัวแทนนะแล้วก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยประมาณนี้แล้วก็กรอกให้เรียบร้อยนะแล้วกดส่งได้เลยนะครับเนาะ สำหรับใครที่อยากได้เครดิตฟรีก็มีระบบเครดิตฟรีนะตัวนี้ก็สามารถคลิกไว้ได้ครับนะตรงนี้ก็จะเป็นการโปรโมทให้ทางเว็บไซต์เนาะ ตรงนี้ก็อ่านละเอียดให้เรียบร้อยนะครับว่าจะได้รับอะไรบ้างเนาะ ตรงนี้ครับก็จะรับเครดิตฟรี30 บาทก็จะเป็นโปรโมทเนาะการโปรโมททำเครดิตแบบนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างเนาะก็สามารถ ส่งให้ทางไลน์แล้วก็รับเครดิตฟรีได้เลยครับส่วนใครที่ อยากจะแนะนำเพื่อนเนาะก็สามารถมาแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้นะครับก็จะมีระบบแนะนำเพื่อนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนก็สามารถอ่านละเอียดได้เลยเนาะแล้วก็จะรับค่าแนะนำหรือว่าค่าแนะนำ 5% กับการแนะนำ1ครั้งครับหรือว่า1 user เนาะ โอเคผมตอนนี้ก็ไปดูที่คอมเมนต์ว่ามันขึ้นยังนะครับแล้วก็กดสามารถกดลิงก์นะรู้สึกว่าเหมือนจะขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะเราก็สามารถกดดูโอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคอมเมนต์นะที่เราปั๊มไปเนาะก็ขึ้นทั้งหมดตามที่เราเขียนเลยเนาะก็ตามที่เราเขียนประมาณนี้ครับก็ใครที่อยากใช้งานเว็บไซต์นี้ผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description และใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม